การดูแลตัวเองหลังทำปากกระจับที่ BJ clinic สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย แปรงฟันให้สะอาด หลังจากทำปากกระจับไป ให้ใช้เป็นแปรงสีฟันและยาสีฟันของเด็ก และบ้วนปากด้วยน้ำเกลือเท่านั้นค่ะ สามารถโดนน้ำได้ล้างหน้าได้ตามปกติ แต่ว่าห้ามโดนสบู่และโฟมล้างหน้าโดยเด็ดขาด ล้างแผลให้สะอาดด้วย cotton bud ชุบน้ำเกลือ ระวังอย่าถูแรงจนเกินไป เช็ดแค่น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อแบบทาที่ทางคลินิกจ่ายให้เท่านั้น 3-4 วันแรก ประคบเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยนำผ้ามารองตรงปาก และนำเจลเย็นมาวางไว้บริเวณแผลได้เลยค่ะ แต่ว่าห้ามให้น้ำจากเจลเย็นโดนแผลเด็ดขาดนะคะ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นประคบอุ่นแทน โดยใช้ผ้ารองเหมือนเดิมค่ะ งดทานอาหารแสลง ของหมักดอง อาหารทะเล อาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อไก่และไข่ไก่ อาหารรสจัด รวมถึงบุหรี่ แอลกอฮอล์ ตลอด 1 เดือนเต็มค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือสนใจอยากทำปากกระจับ สามารถ add Line Official ของทาง BJ clinic เพื่อพูดคุยโดยตรงกับทางคุณหมอได้เลยนะคะ